มาแล้วนะคะ เลขเด็ดจากอาจารย์น๊อตตี้เจ้าพ่อเลขวิ่ง ในงวดประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด
ต้องขอบอกว่ากระแสมาแรงสุดๆเลยนะคะสำหรับแนวทางเลขเด็ดจากอาจารย์น๊อตตี้เจ้าพ่อเลขวิ่ง ที่กำลังกลายเป็นที่พูดถึงในกลุ่มคอหวย และนักเสี่ยงโชคมากเป็นพิเศษ เพราะทางอาจารย์น๊อตตี้ได้ให้เลขเด็ดเข้ารางวัลเลขท้ายสองตัวแบบตรงๆ หลายงวดติดต่อกัน ซึ่งในงวดนี้ทางอาจารย์น๊อตตี้ได้ออกมาปล่อยตัวเลขให้ชมกันแล้วนะคะ รีบทำการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้เลย ก่อนที่เลขจะหาซื้อยาก เพราะปล่อยออกมาทีไรเป็นกระแสทุกที เลขเกลี้ยงทุกแผง เจ้ามืออั้นหมด คอหวยหลายคนยกให้เป็นอันดับต้นๆในเรื่องของความแม่น ณ ตอนนี้เลยก็ว่าได้ ใครที่ไม่ตาม ถือว่าพลาดมาก
ซึ่งในงวดที่แล้วงวดเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม ทางอาจารย์น๊อตตี้ได้ให้เลขเด็ด เลขสองตัวตรงๆ คือ ศูนย์เก้า ปรากฏว่ารางวัลเลขสองตัวบน ได้ออก ศูนย์เก้า เข้าเต็มๆ ออกตรงๆ ต้องขอบอกว่าในงวดนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ซึ่งทางอาจารย์ได้ปล่อยเลขออกมาแล้ว และได้เหมาซื้อลอตเตอรี่จนเกลี้ยงแผงแล้วนะคะ และสำหรับเลขเด็ดจากอาจารย์น๊อตตี้ในงวดประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้ปล่อยแนวทางเลขเด็ดดังต่อไปนี้ค่ะ เลขเด็ดจากอาจารย์น๊อตตี้ได้ปล่อยแนวทางสำหรับในงวดประจำวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งทางอาจารย์ได้มีการกำชับมาว่าจะซื้อเลขหรือเล่นเลขอะไรก็ได้แต่ต้องมีเลขสามผสมอยู่ด้วย และยังได้ชี้เป้าเลขท้ายสองตัวเลขสามตัวตรงๆ ให้มาแบบเน้นๆชัดๆ โดยเลขสองตัวคือ สามศูนย์ สามเจ็ด เจ็ดศูนย์ และ สามห้า เลขสามตัวตรงๆ คือ สามศูนย์เจ็ด และ สามศูนย์ห้า เลขสองตัวเม็ดเดียวเน้นๆนะคะ คือ สามศูนย์ และ ศูนย์สาม สามารถนำเลขเด็ดจากอาจารย์น๊อตตี้ไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลย
แต่ขอเน้นย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้น ดวงชะตา โชคลาภ วาสนาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อ